การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่หนึ่ง ประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณ หน่วยที่สาม ยุคทวารวดีศรีสุพรรณภูมิ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ สุพรรณบุรี จังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บนพื้นที่ราบภาคกลาง สืบสานความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตกาล พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่า เมืองสุพรรณบุรีมีอายุไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ปี มีโบราณวัตถุที่ขุดพบทั้งยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคเหล็ก และสืบทอดวัฒนธรรมต่อเนื่องมาถึงยุคสมัยที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในแถบดินแดนสุพรรณภูมิ และสุพรรณบุรี คือ ทวารวดี ทวารวดีเป็นอาณาจักรและยุคสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่พบการบันทึกระบุไว้ว่า อาณาจักรทวารวดีนี้มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด และหลังจากนั้นจึงก้าวเข้าสู่ยุคสมัยของสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตามลำดับ ยุคสมัยที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีพื้นที่ตั้งอยู่ในดินแดนประเทศไทย ในปัจจุบันคำว่าทวารวดีมีปรากฏในบันทึกการเดินทางของพระภิกษุจีน เฮียนจัง เสวียนจ้าง หรือที่รู้จักกันในนวนิยายจีน เรื่องไซอิ๋วว่า พระถังซัมจั๋ง ที่ได้บันทึกเรื่องทวารวดีว่า โตโลโปตี และในเหรียญเงินโบราณ มีข้อความจารึกเป็นภาษาสันสกฤตว่า ศรีทวารวดี สวรปุญญะ แปลว่า บุญของพระผู้เป็นเจ้าแห่งทวารวดี ที่พบในบริเวณแถบจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี และลพบุรี เป็นการยืนยันการมีตัวตนของอาณาจักรทวารวดี โดยมีเมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเมืองหลวง และเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาที่อยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทย โดยมีนิกายเถรวาทเป็นหลัก ซึ่งพบศิลาจารึกภาษามอญโบราณ อีกทั้ง ยึดคติทางศาสนารูปแบบศิลปะคุปตะจากอินเดีย ทั่วดินแดนสุพรรณภูมิ โบราณสถาน โบราณวัตถุที่พบในเมืองอู่ทองนั้น เป็นศิลปกรรมในสมัยทวารวดี เช่น เศียรพระพุทธรูปทองคำ เจดีย์พระพุทธรูป ปางประธานธรรมจักร ในขณะเดียวกัน ศิลปะศรีวิชัย ซึ่งนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ก็ได้เผยแพร่เข้ามา โดยได้พบพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระโพธิสัตว์ปัทมปาณิ เหรียญเงินโบราณ มีข้อความจารึกเป็นภาษา เจ็ดสิบเจ็ด สันสกฤตว่า ศรีทวารวดี สวรปุญญะ แปลว่า บุญของพระผู้เป็นเจ้า แห่งทวารวดี ที่พบในแถบจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี และลพบุรี